สวัสดีค่ะพี่น้อง จูลี่พาลงมาเบิ่งสวนเด้อค่ะมื้อนี้ เบิ่งว่า blubarrie ซันสุกแล้วไปพวมเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว เห็นบ่เนาะบัดนี้ย้อนแสงอยู่บ่ฮึนี่พี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้วใกล้สิฮอดยามเขาแล้ว อันนี้ยังสุกบ่เต็มที่เด้อค่ะ เบิ่งลูกใหญ่ใหญ่อ๋อเดี๋ยวจูลี่จะได้เตรียม จะได้ลงมาเตรียมหม่องขายแล้วค่ะเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ฮึย้อนแสงอยู่บ่ฮึพี่น้องอ้าวนี่เด้อค่ะ เดี๋ยวสิได้เตรียมขายแล้วพี่น้อง ลูกใหญ่ขนาด ลูกเป้งๆเลยค่ะ ลูกโล่งๆเลยอืมนั่นเนาะพี่น้องเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ปีนี้เร็วอยู่เด้นี่ ปีนี้หมายถึงว่ามันสุกเร็วค่ะ อากาศมันร้อนหลายจริงเหรอพี่น้องคือจังใดมันคือสุกไวแท้ปกตินี่จูลี่สิเริ่มขายช่วง หลัง หลังวันที่ยี่สิบของเอ่อมิถุนากรกฎาของมีของหลังวันที่ยี่สิบกรกฎาไปเด้อค่ะ อันนี้หัวก็สิเริ่มกรกฎานึงเริ่มสุกแล้วค่ะ อันนี้งาเริ่มงาเริ่มกองแล้วพี่น้องมันมันหน่วยใหญ่แฮงหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่แฮงลูกดกแฮงมันเลยเริ่มงาเลยเริ่มกองแล้วเอาเดี๋ยวสิได้มาตัดแบล็คเบอร์รี่กิ่งนี้เด้นี่ มันหลงมาได้จังใดหญ้าก็สูง <laughs> ตัดน้ำก็บ่ทันหญ้าก็ได้หญ้าสูงคักค่ะ ตัดบ่ทันเลยพี่น้อง งานหลายยุ่งมื้อนี้พระเอกเราสิลองเครื่องเรานำเด้อค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิถ่ายตอนเราขึ้นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เราอันนั้นอยู่เรากำลังกำลังอันนั้นกล้องเราอยู่ลองกล้องเราอยู่ค่ะเราพวมลองกล้องเราพี่น้องเบิ่งเราสิว่าจังใดเนาะกล้องเราสิใส่ได้บ่มื้อนี้เดี๋ยวเราสิแท็กซี่ไปส้นทางนี้ค่ะแล้วก็สิ take off ไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะเราพร้อมสิสตาร์ทเครื่องค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง แท็กซี่ไปแล้วสิไปบินมาจากทั้งพุ่นละค่ะ เดี๋ยวเราทำมาเบิ่งตอนบินขึ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ
Okay, I think I'm ready.
โอเค แล้วว่าเราพร้อมแล้วว่าซั่น Look great.
Looks good.
ไปล่ะพี่น้อง <laughs> ถ้ามาเบิ่งบัดเราลงเนาะบัดนี้พี่น้องเนาะบ่ได้ไปนำเพิ่น <laughs> เคยมีคนถามเข้ามาอยู่เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า จูลี่เคยขึ้นแล้วยังว่าซั่นจูลี่ยังบ่เคยบินขึ้นนำเลาเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่านั่งนั่งขับอยู่สนามบินวนไปวนมานี่เคยอยู่ค่ะเนาะพี่น้องเนาะจูลี่ย้านความสูงจูลี่เลยบ่กล้าขึ้นนำเพิ่นนะคะพี่น้อง I see you.
Hello.
Yep.
I just gotta go up the glacier, come back.
Okay, honey, I'm still here. อันนี้หญ้าหางม้าเด้อค่ะ นี่ นี่หญ้าหางม้าหญ้าหางม้าหญ้าหางม้านี่เพิ่นที่เอาไปสกัดเป็นยา เป็นยาเอ่อแก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบเด้อค่ะพี่น้องนี่จูลี่บ่แน่ใจเพิ่นเอาไปสกัดแบบใดไปเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ นี่จูลี่เคยเก็บไปต้มชาเด้อค่ะ จูลี่เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วโดนละปีสองปีแล้วค่ะ นี่หญ้าหางม้า มันสิมีสองแบบเด้อค่ะหญ้าหางม้านี่ How it look up there?
It's uh, fairly quiet. Is there see any wind at all?
A little bit.
I'm gonna fly up to Silver Lake a minute and I'll come back and land.
Okay.
Nice.
Crooked.
A little bit tailwind though.
Yeah, that's what got me.
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วค่ะพี่น้องสั้นแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมืดซ้ำ สั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย